ขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพรายการมังกรฟ้าลีก
โอเคการแข่งขันของสโมสรพรามแบงค็อกนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับ ครับ บอลขึ้นมาเปิดเข้ามาลูกนี้น่ากลัวอันตรายมาก เข้าไปเลยนะครับเป็นประตูเลยนะครับ ทีกวินกลับไปที่วัชรพงศ์ หนีขึ้นหน้า ทิติพลล็อกเข้ามีโอกาสเข้าไปเลยครับ ยิงเข้าประตูไปแล้วครับ ครับ นิพิษพันธ์เลี้ยงจี้เข้าไปหมายเลข9ส่งให้กับอับดุล เป็นจุดโทษครับ ยิงเข้าประตูไปแล้วนะครับ ต่อเนื่องนะครับตอนนี้เปิด โด่งเข้ามา ประตูชกเคียวมายังสกัดได้ เดี๋ยวนะครับจังหวะนี้ต้องไปคุยกับไลน์ ยิงออก คุณพยายามบีบนะครับ ผู้ตัดสิน เป่าจบการแข่งขันแล้วครับ